อะไรจะเยอะแยะขนาดนั้นวะ
มึงมึงลงไปเลยมึงลงกันไปเลยไปเลยไปไปตัดไป
ยกให้เลย
ลงกันไปเลยมึงไม่ต้องลอยมาไอ้เหี้ย
มันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเราปกติเราโดดมาเราไม่ค่อยมองข้างบนเท่าไหร่ <laughs> เรามองแต่ซ้ายขวาใช่ไหม นั่นนะ มันไม่เห็นเราจริงนะ แล้วมันมาลงซากปรักหักพังอ่ะแล้วมันเข้าไปฟาร์มไม่ค่อยมีปืนหรอกในนั้นนะ
อะไรก็ได้อะตอนเนี้ย ต้องเก็บมันก่อนอะ
วิกเตอร์ของแต่งถ้าเอาวิกเตอร์นี่แต่งเต็มเลยเนี่ย วงไปด้านโน้น เข้าเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
อ๋อโอเคเข้าเลยปืนแต่งไม่เต็มไม่เป็นไร บูได้อยู่ มันอยู่ที่ซากไอเนี่ยซากโบราณหน้าผมอะ ไอตัวที่มันลงแยกกันอะ
โอเคกำลังไป
โอเค ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแล้วนะ ไม่เห็นนะ
อือฮึ
แต่รู้ว่ามันลงเนี่ย
เจอมันยัง
ไม่เจอพี่มันฟาร์มไม่ได้ในนี้ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
งั้นมาบ้านนี้เลย
โอเคไป เพื่อนไปมา เราอะต้องเข้าวง
ก็นี่ไงฟาร์มเข้าวงไปเรื่อย
ใช่ ลายเครื่องบินเป็นไงอ๋อลายเครื่องบินลายนั้น อันฟาร์มหมู่บ้านนี้ได้ ถ้าไม่มีใครฟาร์มแล้วนะ เข้าไปแล้วกลัวตายยัง เพื่อนเจอต่อแล้วพี่ <laughs> แต่เราออกมาแล้ว <laughs> แล้วมาเจอที่เราเข้าเมื่อกี้แล้วเราเข้าไม่เจอใครอ่ะแล้วมันเข้าไปเจอต่อ
ๆเออ
ทางที่เป็นไปได้มากที่สุดคือพอเราเข้าไปไอ้ตัวโน้นแอบพอเรามาสองคน เดี๋ยว
อ่ะ คืออะไร
มีคนยิงผม ชั้นสองหรือเปล่าไม่รู้ ชั้นสองป่าวะ สองชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
กำลังไป
จะโดดหน้าต่างอะนะ
<laughs> เรียบร้อย
เอ้าไม่โดดลงมาเหรออุตส่าห์มาดักก็ดู เฮ้ยทำไมไม่โดดวะ อุตส่าห์อุตส่าห์ไปดักข้างนอกแล้วอ่ะ เปลี่ยนแล้วผมไปเล่นสายลูกเขียวล้วนละ
โอเค
กระสุนมันเยอะดีไม่ใช่อะไรหรอก
เอส เอ็ม จี อยู่ไหน
อะไร
มึงเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมทิ้งไอ้นั่นเอ็ด
อ๋อ
พี่จะเอาอะไรวิกเตอร์เหรอ
เออ
อยู่ข้างล่างพี่อยู่ชั้นล่าง ลงมาก็เจอเลย
โอเค หา magazine เอ้ยไม่ใช่ magazine
อะไรเอ่ย
อ้าวหาย
อะไรจับตรงเหรอ พี่จะเอาอะไรอ่ะ
ได้ละได้ละ
โอเควิ่งต่อ
อ่ะไปเก็บเสียง เอส อาร์
อ่า ผมใช้ เก็บไว้ให้ผมก็ดี <laughs> ผมใช้มินิ
อ้าว โชค เก็บไม่ได้เลย
ทิ้งไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมวิ่งตามหลังพี่แล้วกัน อยู่ที่ซากตรงนั้นใช่ไหม
หึ
อ้าวอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เอาแม็กดำเปล่า
แม็กก็ได้แล้ว
อาจจะเอาอะไรเก็บเสียง เอส เอ็ม จี เหรอ
ใช่
งั้นมาเอา <laughs> เพื่อนจะวิ่งมาเก็บ <laughs> เก็บเสียง เอส เอ็ม จี ไม่ได้เพื่อนมึงใช้ไม่ได้หรอก <laughs> มึงใช้อักมึงใช้เก็บเสียง เอส เอ็ม จี ไม่ได้หรอกเพื่อน
คุณซี
มีผมผมผมเอา <laughs> ผม ผมเอาอยู่ไหนวะ
ไม่ถามกูต้องการ
เอาล่ะผมมีคูณสองเนี่ย
เหมือนกัน
งั้น ไปเปิดห้องลับเอาของกันดีกว่าไปพี่ ห้องลับห้องลับ ข้างหลังพี่ <laughs> วงจะบีบหมดแล้วห้องลับ
เอ๊ะไม่ไปอ่ะ
งั้นไปข้างหน้าข้างหน้ามีอีก
นะ
แต่ตามแต่แต่เจอแล้วค่อยเปิดแล้วกันแต่มันมีอยู่ข้างหน้า เออ
อู้
มันกำลังยืนเลือกของเปิดกระเป๋าอยู่เอ้ยไม่ใช่ดูแมปอยู่
ยืน ยืนโง่ๆ
ก
เรียบร้อย
กำลังดูแมปอยู่ โดนจากบ้านนี่เอง ไกล
เอาสิ <laughs> มึงก็โดนได้โดน เอส เอ็ม จี อ่ะ
ตายหมดยังอ่ะ
ล่วงเลยนะตายเลยตายเลย
เจอห้องลับบอกเลย
ไม่มีเลย
เผื่อเจอ มันอยู่นอกวงหมดเลยนะห้องลับตอนเนี้ยโอ้โหแล้ววง วงเข้าเกาะวะพี่ ไหนคุณสีวะ นี่มีด
นี่ไง
ไหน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  เจอ เปิด ว้านี่ไง ได้ทีคุณสีใช้คูณสองอยู่ตั้งนานละ โอเคไป let's go เข้าวงต่อมีกำลังใจละ
ได้ยินเสียงจากฝั่งนู้นว่ะ
ฝั่งไหนอะ
สามร้อยเนี่ย
อ๋อหมู่บ้านล่างอะนะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่สามร้อยอันนี้สองหกศูนย์ อืมสามร้อยยี่ผมได้ยินอยู่ ตอนนี้ก็ยังได้ยินอยู่ เข้าได้มันอยู่ฟากโน้นหรือเปล่า ใช่ใช่มันอยู่หลังเขา งั้นเรามาไต่จากตรงนี้ได้อยู่ ฮึบ
อ๋อ อยู่สันเขา
ใช่ จะฝ่าหมู่บ้านไปเลยไหม
ดูเพื่อนก่อน
เพื่อนดูเพื่อนอะดูผม <laughs> แล้วเพื่อนเห็นผมกระโดดติดกำแพงด้วย อายเขาไหม เฮ้ยเป๋าสาม เจ็ดชั้น เสียงวิ่งอ๋อ
วิ่งให้เพศเลยยิบหาย
มันอยู่ข้างล่างอะไม่เห็นตัว ใช่ใช่มันมันจะเข้าทางหมู่บ้านอะ เราจะยึดที่นี่หรือว่าไง
ยึดก่อนยึดก่อนยึดให้ได้ก่อน
ได้
ไปซ้ายนะ
ผม ผมแคมป์อยู่ชั้น
ออกฝั่งนี้นะ
โอเคผมแคมป์อยู่ชั้นสอง ผมดูฝั่งขวาให้ โอเคขึ้นละขึ้นละ ขึ้นตรงนี้ ขึ้นมาเขียวขึ้นมาเขียว ขึ้นไปทางซ้ายนะไต่ขอบวงไปทางซ้ายมี sniper นะ ไปไหนแล้ววะ ไม่โดนได้ไงวะ ยิงอะไรเนี่ยยิงยอดไม้อะ เอา เพื่อนล่วงเพื่อนตายจะยิงควันไปช่วยก็ไม่ทัน มันยิงมาจากตรงไหนวะ
ไม่รู้กูยิงมันร่วงแล้ว
อ๋อ ซ้ำ บ้านล่างบ้านล่างมีบ้านล่างมี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างบนนะ หมดยังพี่
ยัง
อยู่ตรงไหนอะบ้านเหรอ
ไม่รู้ น่าจะในบ้านนั่นแหละ
บ้านอยู่นอกวงอะนะนอกยกเป็นกำแพง กับบ้านอีกฟากหนึ่ง
หลังสองชั้นในตรงนี้แหละข้างหน้าเนี่ยแหละ
เราต้องเข้าวงอะวงอยู่ข้างล่างอะ เฮ้ยมุมผมเปิดโล่งไปวะ
นั่นนะวิ่งมาละวิ่งออกซ้ายมาละออกขวามาละ
เฮ้ย
ไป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 ช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนชาร์จก็ช่วยเพื่อน
วงบีบอีก เพื่อนไปเร็วเพื่อนไปเร็ววงแรงมาก เอ้ย อ่า
อ๋อ
ไปเลยไปเออ
เออเหี้ยเอ้ยเสือกเปลี่ยนปืนไม่ทันพอกูจะเปลี่ยนปืนกูไปกดเหี้ยอะไรเนี่ย